ตอนนั้นไม่ใช่แล้วเพราะว่าหนูจำได้ว่าปากช่องมันต้องเบี่ยงซ้ายอะไรอย่างเงี้ยหนูโอ๊ยเกือบ
ยังทันนะดีนะไม่คิดตรงนั้น
เกือบจะไปเขาใหญ่
เออ ถ้าคิดตรงนั้นอ่ะคุณน่าไม่ให้เบี่ยงนะ
กลับบ้านห้าโมงเย็นแน่
<laughs> ก็สะใจเลย หลายคนบอกก็ถ้าให้หนูหลงอ่ะครูก็เสียเวลาไม่ค่ะดิฉันเตรียมมาหลงกับทุกคนอยู่แล้ว
เออ เออ เออ
เพราะเราสอนแค่วันละคนอ่ะ
หนูคิดถึงบ้านแล้วค่ะ
เอ้าทำไมล่ะ คุณอย่าเพิ่งทิ้งดิฉันเด็ อย่างเงี้ยค่ะเราก็มองตรงมองขวาอย่ามองขอบนะ ถ้ามองขอบเราเละแน่ๆค่ะ
อ๋อ
คิดถึงบ้านหรือคิดถึงข้าวกันแน่
คิดถึงบ้านจริงๆค่ะ
โอเค ไม่เคยห่างบ้านนะ
อ๋อเล่นค่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูไม่เคยขับนานขนาดนี้มันล้าจริงๆค่ะ
ใช่ จริงใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
อืม
เวลาขับทางไกลจะได้รู้ตัว
แต่ก็สนุกดีค่ะบอกตามตรงสนุกดีหนูก็ว่าก็ได้ประ
เราใช่ไหมถามถามคุณนัทขับด้วยไหม
เปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ
ใช่ นี่แหละเขาเรียกว่าไปเพิ่มไป
ใช่
up level ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ upskill ตัวเอง
ใช่
หนูก็ถึงบอกว่าหนูก็ถึงกล้ากล้าเขาเรียกว่ากล้าเรามั่นใจมากขึ้นนะคะ
แต่บางคนนะคะครูฝึกจะบอกได้เลยว่าคนนี้มี sense ในการขับรถไหม อย่างเราอะมี
อืม
เหลือแค่มีวินัยในการใช้มันบ่อยๆอะค่ะ
อ
เอือ
ม
ไหนรู้จักมองซ้ายแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไง อืม
<laughs>
พอเจอบ้านตัวเองถนนโล่งไงสบายใจไหม
ใช่ สบายแล้ว
เออ
เอ๊ะปากช่องแล้ว
ระวังเลี้ยวไม่ทันอีกนะ <laughs> ทะลุไปนู่นนี่ <laughs> เนี่ยมีความสุข นี่แหละที่เขาบอกไปไหนก็ไม่อุ่นใจเท่าบ้านเราอะค่ะ
ใช่ว่าถึง
ยิ่งคุณไปสู้สู้อะไรมาเหนื่อยๆอะกลับมาแล้วมันฮิวตัวเองแบบเนี้ยแหละ
พอรู้ว่าแบบจะถึงบ้านเราจะแบบโอ้ดีใจ
ใช่ แค่ได้เอาล้อแตะถนนบ้านตัวเองที่คุณชินอะ
ใช่ อืม
แค่นี้มันก็แบบใจฟูขึ้นมาหน่อยแล้ว
ก็แบบว่าโอ้หนูพีทละทำได้ละไปโคราชแบบตั้งใจเอยอยากไปโคราชแต่แบบไม่รู้จะชวนใครอะไรเงี้ย
อืมดูนะคะว่ารถตู้เขาต้องการอะไร
เดี๋ยว
เออ แล้วอยู่เลนเนี้ยเราชะลอให้เขาหรือยังเขาเลี้ยวหรือเขาจอด
อ่ะ
แล้วเลนขวาถ้าจะหลบไปเราไปได้ไหมมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาเขาจะเลี้ยวตัดหน้าเราหรือเปล่า
อืม เดี๋ยวนะ
เบรกนิ่งๆไว้ค่ะเบรกนิ่งๆก่อนหยุดนิ่งๆเลยค่ะเบรกกระทันหันก็ไม่เป็นไรค่ะเออนิ่งไว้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 อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวถ้าเขาเลื่อนมาอีกล่ะ แล้วไปกระจกเรากับเขาเนี่ยมันจะไม่รอดกันเลยแล้วแล้วเนี่ยปากซอยถ้าเขาออกมาอีกล่ะ
เออ
ดีใจค่ะอย่างน้อยเราก็ถึงบ้านเราแล้ว เนี่ยเมื่อกี้คุณต้องหยุด
ตกใจอะ
ใช่แต่เราพุ่งไปเรื่อยๆค่ะทำไมเราถึงสตันคิดอะไรไม่ออกเราไม่ใช้เท้าช่วยแตะเบรกเงี้ย
อ๋อ ตื้อไงคะ อ๋อ
เราพาตัวเองวิ่งไปหาปัญหาข้างหน้ามีเสืออ้าปากอยู่แต่เราต้องวิ่งไปซึ่งจริงๆเราหยุดได้
อ๋อ อืม ใช่จริงๆเราต้องหยุด
ใช
หนูก็ตื่น่เต้นอย่างนี้แหละ
ดิฉันตื่นเต้นกว่า เพราะว่ารถตู้เต็มหน้าดิฉันเลยเมื่อกี้ <laughs> อีกคนนึงพาดิฉันพุ่งเข้าหารถหกล้อ ทำไมไม่หักคะไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณหนูตกใจ <laughs> ดีคว้าพวงมาลัยทัน ทางตรงยาวมีความสุขไหมคะ บอกแล้วถนนอย่างเงี้ยน่ากลัวก็คือเกาะกลางไม่มีกั้นให้เราอะค่ะต้องดูว่าทางนู้นข้ามมาอีกหรือเปล่า
ใช่ อืมอ๋อเพราะว่า หนูน่าจะเตะมาหาเราได้
ใช่แล้วอย่าคิดว่าเขาข้ามแล้วเขาไปทางนู้นนะบางทีข้ามปุ๊บแยกมันตรงพอดีเขาก็ตรงเข้าบ้านเขาเลย
อืม
อย่าคิดไปเองพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อจนกว่าจะได้เห็นด้วยตาตัวเอง
อ่ะ
เออก็เห็นให้เขาเลี้ยวเสร็จสิ้นแล้วตามเขาได้ก่อน เป็นคนทำเวลาได้เป๊ะมากเป็นไงรถตู้คันนี้ไงคุณคุ้นไหม
อ๋อขอโทษค่ะพี่
เหมือนเราก็คิดในใจส่งคนเสร็จเดี๋ยวเขาก็คงไปแหละแต่บังเอิญมันไม่ไปไง
อืม ใช่
อืม
มันจอดอับพอดี
ตอนนี้นักเรียนฉันเริ่มหนุนมอนหลองสิเอ้ยหนุนหมอนรองศีรษะแล้วตอนเนี้ยหลับขับไปแล้วตอนเนี้ย
ปวดหลังปวดคอไงมันเกร็ง
นี่เหมือนขับแล้วปวดไปหมดเนี่ย ไหนคะมอเตอร์ไซค์คันนี้
มีมีอาการปวดหลังเป็นของตัวเองสามสิบมีอะไรบ้างมีรถแล้วก็มีการปวดหลังเป็นของตัวเอง
อ๋อ อ่าโอเค แล้วตอนนี้เราหลบเข้าไปได้ไหมหนึ่งเลน
เอ่อ
ไปได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าเบี่ยงปุ๊บมองเลนใหม่เลยค่ะ เห็นไหมเพราะกระบะคันนั้นก็เบรกใส่เราอยู่เตรียมจะเลี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ อืมเราคิดว่าอยากจะเข้าซ้ายเลยไหมหรือว่าจะผ่านมอเตอร์ไซค์คันนู้นไปก่อน
เอ่อยังดีกว่าค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังรถสวนนะเผื่อบางทีเขาเลี้ยวตัดเข้าไปหรือไม่ถ้าเกิดเขารอนิ่งๆอะค่ะเปิดไฟเลี้ยวรอจะเลี้ยวอะก็อย่าไปตกใจเขาเยอะถ้าเขายังไม่ตัดหน้าเราถ้าเขานิ่งอย่างเงี้ยเขาแค่รอจะข้ามแค่นั้นเอง
ค่ะ อ๋อ อย่างน้อยเราใจเย็นไว้ก่อนไม่ต้องไปตกกระตกกระตากใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเนี่ยเขาบอกความเร็วไม่เกินห้าสิบเราขับมาเท่าไหร่นะคะ
เออเจ็ดสิบละค่ะ My God
กอดไม่ช่วยหรอกค่ะกอดอยู่บ้านตอนเนี้ย <laughs> แล้วเลนซ้ายเขาติดกันเนี่ยค่ะเราเปลี่ยนไปเลนซ้ายดีไหม
ได้ค่ะ
เส้นทึบเปลี่ยนได้เหรอคะ
อ๋อไม่ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้เส้นปะเปลี่ยนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วถ้าเปลี่ยนไปจะพ้นมอเตอร์ไซค์คันนี้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะจิ้มแน่นอนค่ะ
ข้างหน้าเป็นทางตรงหรือทางโค้งคะ
ทางโค้งค่ะ
แล้วป้ายด้านซ้ายเขียนว่าโค้งเป็นยังไงคะ
โค้งซ้ายค่ะ
โค้งอันตรายค่ะ
อะไรอ๋อ
ที่คุณไม่ได้มองอะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ตั้งแต่ตอนจนกลับเลยนะ ตั้งแต่ออกจากบ้านจนเกือบถึงบ้าน ตอบเหมือนเดิมเลย นี่คือภาษาโคราชนะคะ
ค่ะ
เออขับเลนนี้ช้าด้วยไงล่ะ
ไม่อยู่ละให้
อืม
ให้คนเร็วๆไปกัน
ใช่แต่ตอนนี้เราก็กำลังเร็วเลนซ้ายอยู่นะ ตอนนี้ไม่ได้ขับแบบบังคับพวงมาลัยเขาคงพวงมาลัยแข็ง อย่าหลุดนะแกฉันไม่มีแรงแล้วนะ
เออ
มือซ้ายมือขวาช่วยกันนะ อย่างที่คุณนัทบอกแอดมินเนี่ยค่ะดูนะคะเลนซ้ายเต็งไปได้ไหม เขาขวางเลนเราไหม
เลนซ้าย อ๋อไม่มีค่ะ
เออ
ตอนแรกเกือบมีแต่ไม่มีแล้วค่ะถอยเข้าไปใช่
ใช่เพราะเขาถอยหลังไปแล้วถูกต้องต้องมองยาวๆจะได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วขับตามล็อกเลนตัวเองนะไหนล็อกเราคะ
ค่ะ ซ้ายเลยค่ะ
ซ้ายหรือขวา เนี่ยดึงขวานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเออ
เส้นเกิด
งั้นเราแก้ไขมันได้ไหมคะแก้ไขด้วยตัวเราค่ะเออคนอื่นยังขับกันได้เลย
ได้ค่ะ
รถคำรามเหมือนเจ้าของแล้วหู <laughs> น้องมีชื่อไหมตั้งชื่อให้น้องอย่างอ่ะ
พูดได้ใช่ไหมคะ
เอาพูดได้ดิทำไมชื่อคุณเกินขนาดสำรวยเหรอ
ไม่ใช่ ชื่อมันปัญญาอ่อนมากเลยอะ
ก็ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องวิบวับ
ว่าทำไมตอนเราเพชรผมยิ้มปริมเลย
มันเป็นแบบว่าสีไข่มุกเลยค่ะเวลาแดดอย่างเงี้ยแต่ว่าเออมันวิบวับดีเราก็เลยชื่อว่าแบบวิบวับ
อ๋อ ชื่อน้องวิบวับ อืม แล้วตอนนี้ตอนขับนี่ตาเราวิบวับมั้งไหม
ไม่วิบวับเลยตาแข็งเลยตอนเนี้ย
ดูไหมโอเคก็ยังชั่ว
เห็นรถทัวร์แล้วตาแข็งเลย
แล้วเราอย่าไปว่าน้องสิว่าน้องปัญญาอ่อนไม่ได้ น้องชื่อวิบวับก็จะได้เป็นประกาย ทุกคนจะได้เห็นรถเราว่าเอ้ยมีคันนี้อยู่บนท้องถนนอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยคนอื่นเขาชื่อแบบโอ้แบบชื่ออย่างเท่
ต้องเหมือนนักเรียนคนนักคนหนึ่ง
ชื่อชาโคไข่มุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นักเรียนคนนักคนหนึ่งชื่อ นพคุณ
นกพระคุณโอ้
อืมไงรถเขาอะ
ลูก สวยเลยนะหมายถึงว่าแบบเพาะเชีย
ใช่ชื่อนพคุณ วิบวับนี่น่าจะไปเที่ยวผับมากกว่าคาเฟ่นะคะ แล้วตอนนี้ความเร็วเราขับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่าเจ็ดสิบค่ะ
เอ้า เมื่อกี้ก็บอกเขตโรงเรียนไม่เกินห้าสิบเองนะคะ ออกจากบ้านมารู้ไหมเส้นเนี้ยเห็นเขาจะเลี้ยวตัดหน้าเราไหม
อ๋อ อืม
เลนขวามีใครปิดให้เราไหม
เอ่อ ไม่มีเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะคืบคลานมาเรื่อยๆ แต่ร้อยเราไปก่อน
ใจเย็นๆเนาะอืม
อ๋อ อธิษฐานแล้วเหรอคะเดี๋ยวนี้ใจเย็นๆนะ
<laughs> ใจเย็นๆนะ
ฉันเบรกไม่ทันนะพูดเลย
เออ
ใจฉันไม่พร้อมเบรกนะ นี่แหละ ถ้าไม่มีเกาะกลางอะค่ะ อันตรายหน่อย แต่ตามหลักที่ถูกต้องอีก เส้นทึบคุณเลี้ยวไม่ได้อะค่ะ เพราะเส้นทึบแทนด้วยกำแพง
ใช่ใช่
แต่เขาบอกว่าบ้านฉันอยู่เนี่ย จะให้ฉันไปอ้อมหาเส้นประที่ไหนล่ะ
ใช่
เออ อีกฟากของถนนเป็นยังไงบ้าง เพราะเดี๋ยวอยู่จุดสูงสุดก็มองยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เลี้ยวเข้าบ้านตัวเองถูกไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
ตอนนี้คุณลืมตาด้วยการยกคิ้วแล้วคุณรู้ตัวไหมคะ
ใช่อะล้า
ใช่ด้วย อืม
ไอ้ขยี้ตาให้มันเห็นชัดเลย
อ๋อ แล้วข้างหน้าค่ะ ทำไมก็ดูวุ่นวาย ทำไมเตือนป้ายไม่เกินห้าสิบอีก
อืม อ๋อเขตโรงเรียน
เออทางนู้นจะออกมาตัดหน้าเราไหม ทางนั้นมีใครจะเลี้ยวอีกหรือเปล่า ตรงนี้มีใครขับย้อนขึ้นมาแล้วจะยูเทิร์นไปทางเดียวกับเราไหม แล้วกระบะคันนี้ขับเร็วหรือช้าที่ขวางเลนเราอยู่ เนี่ยกันนะคันนู้นก็ตัดหน้ากันอยู่เห็นไหม
ค่ะ
ทางนี้ก็จะออก ทางนี้ก็จะเบรก เออ ตรงไหนที่เขาเตือนเรื่องความเร็วอะค่ะ ให้เราระวังไว้ก่อนเลย
อืม
ทำตามแล้วมันจะดูทัน
ค่ะ
เนี่ยเขาจะตัดหน้าเราไหม เลนขวาทางนี้ มีใครปิดให้เราไหม
มีค่ะ
เออ เราก็ขับผ่านไป แต่ถ้าหมดบารมีพี่กันแล้วก็จะทิ่มมาแล้วนะ
ใช่ค่ะหมดไปเลย
เออ
จริงๆด้วยค่ะโอ้โห
จริงสิคะไม่เคยหลอกใครแล้วคันนี้เร็วหรือช้าคะ อยากขับตามเขาหรืออยากแซงเข้าไปคะ
อ่าช้า เอ่อ
เราคิดว่าอาการอย่างเงี้ยมือใหม่หรือมืออาชีพ
น่าจะ มือมือใหม่
เออเห็นไหมคุณอยู่ในเลนได้ไหม
อ๋อเขาก็ไปแซงเอาไปปะ
ระวังเขากลับมาอีกนะ แล้วมีใครจะรอเลี้ยวตัดหน้าเราอยู่ไหม
อ่ามอไซค์แค่ระวังมอไซค์เป๋เฉย
คันนู้นล่ะด้านขวาที่คันเนี้ยกระบะบังอยู่ทั้งคันอ่ะสองคันนู้นนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะจะเลี้ยวแต่ก็ต้องพึ่งบารมีเขาก่อนละค่ะ
เออ บารมีเขาพึ่งได้เหรอคะ ดูข้างหน้าก็มาอีกนะคะ บารมีเนี่ย ตอนนี้ยังอยู่ในเลนไม่ค่อยได้เลยจะไปพึ่งบารมีเขา นี่
หนูไม่ได้เลือกเลย
อ๋อโอเคโอเค แล้วซ้ายล่ะคะ มีใครจะพุ่งอีกไหม
อ่า รถที่ว่ามาจาก สายข้างในค่ะ
เออตอนนี้เริ่มดูวุ่นวายแล้วไหมคะ
ใช่ตรงเนี้ยอันตรายมากค่ะ
ดังนั้นต้องมีสม ใช่
ชนบ่อยมาก
เพราะฉะนั้นต้องมีสมาธิเยอะๆค่ะ
ตรงเนี้ย
อ่ะอย่าเบรกนะเราเป็นถนนหลักแต่ไปช้าๆค่ะไม่ต้องเร่งหนีเขา
สะดุ้งเลยสะดุ้งเวลาเป็นลาระเบิด
คุณสะดุ้งตรงนั้นดิฉันสะดุ้งก่อนมันฝั่งดิฉันนะคะดูคันแดงนั้นนะคะแล้วก็ยกคันเร่งไปก่อน
อืม
เออเพราะมันมีระยะห่างระหว่างเคอรี่กับเราอย่างเงี้ยเผื่อเขากล้าออก
อืม
แล้วดูนะเขาเลื่อนล้อมาไหมอ่ะถ้าเขาไม่มาก็ไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องเร่งเยอะนะเผื่อเขาเปลี่ยนใจ
อ๋อ
ไหนแม้คันนู้นก็ออกมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ข้างหน้าก็เป็นไฟแดงเนี่ยคันนั้นจะมาตัดหน้าเราอีกไหมถึงเลนเราหรือเปล่าอืมเอาเบรกเถอะค่ะ
อืม
จะเบรกอยู่แล้วก็ไม่ยอมเบรก เนี่ยนิดหน่อยแค่นี้ซื้อเวลาแล้วก็รีบไปค่ะเพราะเขาจะเข้าซ้ายอีกแล้ว
อืม
ทุกคนเอาแต่ใจหมดนะคะ เนี่ยบอกแล้วขับรถสนุกมัน challenge ทุกนาทีเลยใช่
ใช่ค่ะตื่นเต้นเลยค่ะ
อืมเราต้องรอเลนไหนคะติดไฟแดง
อ่าเป็น
ตรงนี้มีกี่เลนนะคะขับด้วยกันได้
สาม
โอเค เลนซ้ายสุดค่อยไปไหนคะ
เลี้ยวซ้ายค่ะ
โอ้กว่าจะกลับมาที่เบรกเนาะแค่หลอกถามหน่อยเลี้ยวซ้ายค่ะ นี่เราพุ่งไปเหมือนเป็นลูกดอกเลยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่อะไรล่ะถ้าคุณเบรกแล้วทั้งรถขย่มเนี่ยค่ะ ปล่อยพวงมาลัยได้ไหมคะขับรถ
ไม่ได้ค่ะ
โอเคเอาขึ้นมาค่ะ
เมื่อย
เมื่อยเป็นแล้วเดี๋ยวเตรียมเรียนให้ถูกต้องนะเข้าบ้านตัวเองอะ
ได้ค่ะ
เปล่าปกติที่เคยเลี้ยวอะรู้ไหมว่าตรงนั้นถูกไหมจุดนั้นที่เลี้ยวอยู่ประจำเหมือนตอนออกมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
เลี้ยวได้ค่ะเลี้ยวได้
ถูกใช่ไหม
ที่ว่าหนูไปวนใช่ค่ะ
ก็ยังชั่ว
แล้วที่ว่าให้หนูไป นั่นแหละหนูนอนไม่พอนั่นแหละ
มันตื่นเต้นอย่างเงี้ย
หนูตื่นเต้นหนูนอนไม่พอหนูหลายอย่าง
แต่สถานการณ์ที่เจอค่ะมันยิ่งกว่าที่เราไปเจอตรงนี้แล้วแหละที่มันเจอเหตุฉุกเฉินเนี้ยก็ถือว่าเอาตัวรอดได้อยู่แต่ช็อตตกมาตายคือรถตู้คันเมื่อกี้แหละ
อืม อ๋อใช่ใช่
เออ สภาพนั้นเป็นการบอกให้เรารู้ว่าโอเคนักเรียนน่าจะเริ่ม shutdown แล้วเออร่างกายคือไอ้ใจเรายังสู้
อืม อืมอืม
จากที่หน้าม้าไม่เคยรำคาญตอนนี้รำคาญทุกอย่าง จริงๆตาตัวเองไม่
จะมาตกอะไรตอนนี้อะไรเงี้ย
ตาตัวเองไม่เปิดต่างหาก
เออ เออ
อีหน้าม้าก็ตกเป็นลิซ่าอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้ว
ตกเลย <laughs> เป็นลิซ่า
แต่โชคดีที่คุณนัทได้มือใหม่แบบเขาโกโก้อะทุกคนเลยไม่มีใครที่แบบ ดูเป็นวิชาการเลยสักคนนะคะ
อ๋อ
อืม ทุกคนเหมือนแบบ
<laughs> เสรีเสรี
พริมพริมอย่างเงี้ยอ่าพริมพริมอ่ะเสรีด้วย <laughs> เนี่ยพริมพริมมาทุกคน
อ๋อแพนด้า
ก็ยังชั่วที่ยกคันเร่งถึงแม้จะเฮ้ยแพนด้าก็ตาม ถ้าเราเลี้ยวตรงนี้ได้อะไอ้ตรงอื่นเราเลี้ยวได้เก่งแล้วแหละเพราะตอนเนี้ยสมาธิที่เหลือถ้าเราทำได้เข้าบ้านตัวเองนะอย่างชะลอเป็นอ่ะ
อืม
นี่ชะลอเป็นจริงก็ป่ะเนี่ย
ชะลอ แล้วค่ะ
ก็ยังชั่ว เราดูต้องบังเขาให้ได้ก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ออกไปแล้วสาดไปเลยนะต้องดูรถฝั่งนู้นก่อนนะคะ
นี่แหละค่ะที่หนูกลัวตรงแถวนี้นะ
เนี่ยพอข้ามไปปุ๊บเราต้องหยุดก่อนก่อนที่กันชนหน้าเราจะล้ำไปขวางคนอื่นนะคะ
อืม
แล้วไม่ใช่คันนี้ออกไปแล้วเราตามเข้าไปด้วยนะเพราะเรามองไม่เห็นเออ
ใช่เราก็ต้อง
ทำไมที่นี่ป้าย นี่เราไปได้ไหม
ไม่กล้าไปอ่ะ
เออไม่ได้ก็ต้องรอนะคะ นี่อยู่ไง แล้วก็ดูทีละเลนก็ได้นะ สมมุติเนี่ยเขามาอย่างเงี้ยค่ะ เลนนั้นอ่ะอาจจะยังไปไม่ได้ แต่เลนเนี้ยมันโล่งยาวมาก
อืมก็คือแบบ
เราก็กินไปหนึ่งเลนก่อน
อ๋อ
อ่า ค่อยๆคืบไปทีละเลนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอทีเลนเขาเห็นไกลๆว่าเราค้างอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็ชะลอให้เนี่ยมันหลังกระบะคันนี้เห็นไหมอ่ารถบรรทุกขึ้นมาอีกแล้วก็ไม่ไป
อืม
อืม แต่ถ้าไม่มีรถบรรทุกเมื่อกี้ค่ะ เราไปค้างไว้ครึ่งนึงได้ เนี่ยมารถบรรทุกเนี่ยเดี๋ยวเราไปแตะไว้ครึ่งนึงก่อน
ค่ะ
เห็นไหมเราจะผ่านแดงไปเลยได้ไหม
ไม่
อย่างนี้เราผ่านแดงไปได้ค่ะ แล้วอ้อมดำตรงเนี้ย อ่าแล้วมองไปที่ตรงนู้นเลยค่ะ
อ๋อ
มองเป้าหมาย แล้วหยุดนิ่งๆก่อน หยุดนิ่งๆก่อน แตะเบรกนะ หยุดรถก่อน เออ แล้วก็ดูรถทางนี้ก่อน มีใครมาไหมเนี่ย หยุดอย่างเงี้ยได้
อืม
ไปดูทางขวาด้วยนะ เขาจะมาไหม ดูดูทางขวาก่อน ไม่ใช่เลี้ยวหมุนไปหาเขานะ อ่ะ คราวนี้ไปได้ไหม เราต้องอ้อมเข้าเลนซ้ายค่ะ ถ้าเขาใช้เลนขวาเงี้ย แล้วมองยาวๆ มีใครออกจากปั๊มอีกไหม อย่าเพิ่งไปเร่งเยอะ
อื
เพราะตรงเนี้ยมันหลายมิติมาก
ม ค่ะ
แต่ทุกครั้งที่เรามาแล้วเรางงอะค่ะ เพราะเรารีบเยอะ
อื
เออกลัวคันนั้นจะว่ากลัวคนนี้จะด่า
ม อืม
ก่อนเลี้ยวเข้านะคะ เห็นไหม อยู่เลนผิด
อืม
เนี่ย เบียดมอเตอร์ไซค์ไปอีก
อ๋อ
แล้วดูกระจกซ้ายนะ มีมอเตอร์ไซค์ไหม ถ้าไม่มีเข้าซอยไม่ต้องไปเร่งอะค่ะ แค่ปล่อยเบรกให้หมด แล้วมองลึกเข้าไปหารถเก๋งคันเมื่อกี้นั่นแหละ อืม เนี่ย เรามองยาวๆ เออ ไม่มั่นใจไม่ต้องเร่งเยอะ เห็นไหม เราเลี้ยวทุกที่ไม่เคยเซขนาดนี้ ในห้างยังไม่ได้น่ากลัวเลย
อืม ค่ะ
แต่พอมาบ้านตัวเองมันจะเป๋ๆอย่างเงี้ยหน่อยอะ
มันก็ว่าแบบมันไม่มีแรงส่งเนาะ
ใช่ ไม่มีแรงส่งมาจากกระบังลมและจิตใจเราตอนนี้แหละ
ใช่ <laughs>
เรี่ยวแรงที่เคยมี เอาดูนะ ตรงนี้เป็นโค้งปิดมองไม่เห็นต้องไปช้าๆค่ะ
ค่ะ
เผื่อทางนู้นเขาก็กินเลนเรามา
อืม
โอ้กว่าจะช้า
เออ
เนี่ยที่แหกโค้งเห็นไหมเรารู้เลยเหตุผลก็คือเราไม่ชะลอ
อืม อืม
ไม่ใช่เราเลี้ยวไม่เป็นนะคะ
อ๋อ
คนเลี้ยวไม่เป็นจะเลี้ยวไม่ได้อย่างเรา
อ๋อ
แต่เนี่ยก็คือใช้ความเร็วออกนอกโค้งไปเท่านั้นเอง
อ๋อ
รู้เลยว่าต้องหมุนแต่หมุนไม่ทันแล้ว อันนี้ต้อง
หลุดเลนไปหน่อย
ใช่ นี่ต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเสมอค่ะ เพราะมันเป็นทางแยก นี่ได้แตะเบรกบ้างไหมคะ บอกแล้วเข้าบ้านเตจะขับไม่เป็นแล้ว มองทางนู้นด้วยนะ แล้วมองทางนี้ด้วยนะ อย่ามองข้างๆค่ะ อย่าคิดถึงข้างๆ มองยาวๆ จะได้รู้ว่าเราหมุนได้เยอะหรือน้อย อืม แล้วก็ช้าๆนะคะ พอเขาเลี้ยวขึ้นมาทางนี้เนี่ย เออ เนี่ยยังถือว่าเร็วไปอยู่สำหรับในซอยนะคะ แล้วมองลึกเข้าไปถึงปากซอยเลยค่ะ ถ้ามองได้มองไปถึงปากซอยเลย เออ อย่าไปมองของข้างๆเด็ดขาด มองไปข้างหน้า
อืม
แล้วปกติจะเข้าบ้านนี่เราเตรียมอะไรตรงไหนคะ?